มามูดจับแล้วบอลไม่เชื่องเท้าเอาอย่างพลิกได้ครับมามูดกระชากพาขึ้นมามามูดให้ซิปโควิชสุดทางนะครับซิปโควิชดึงรอเพื่อนแล้วเปิดโด่งมาลอยมาโขกโอ้โห มาลูกนี้สุดสวยเลยครับโถมมาใส่ทั้งตัวของมามูดนะครับ หนึ่งศูนย์ ครับทรูแบงค็อกออกนำ
โอ้เอาจนได้นะครับสำหรับทีมเยือนครับ
วางให้นิติพงษ์โฉบนิติพงษ์โฉบทันแล้วครับ ทันแล้วเปิดเปิดมาที่จุดนัดพบลูกนี้ก็ สามสอง โดยทางมาห์มูดเอดที่ขึ้นนำอีกครั้งแล้วครับ
โอ้โหถือว่าแก้ตัวจากการที่ทำทีมเสียจุดโทษ <laughs> แล้วหันมา กอดกับโค้ชแบนเลย
เวียเทพเปิดเข้ามาบอลย้อนหลังแล้วเปเปอร์ตันพยายามโฉบเข้าไปครับคืนมาทีหนึ่ง เวียเทพปั่นลูกนี้ไอ้เป็นธิพัฒน์จะจิ้มลูกนี้เข้าไปครับโอ้โหสองศูนย์ ว่า
ตักขึ้นหน้ามาทางซ้ายพีรพัฒน์ สเต็ปโยกแล้วเปิดมาได้โคคนเดียวเลยครับโอ้โหลูกนี้ มามามูดหนึ่งหนึ่งครับตีเสมอกับทรูแบงค็อกได้สำเร็จนะครับ
จาดี้แทงทะลุมาสวยครับซิโควิช ซิโควิชเปิดย้อนเข้ามาแล้วมามุดเอ็ดมงแล้วก็เป็นประตูครับโอ้โหลูกนี้สวยครับ หนึ่งศูนย์ครับทรูแบงค็อกขึ้นนำ
โอ้ประสานงานกันดีครับ ค่อยๆเล่นมาในกรอบเขตโทษแล้วก็บอลหยอดจากซิปโควิชนี่เปิดย้อยแบบนี้มามุดเอ็ด
อาหารทุ่มไกลมา ทางเสาสองลูกนี้ว่ากดฉกแล้วจังหวะซัดตีไข่แตกได้ของทาง มามุดเอ็ดแหละครับ
อืมอะไรครับอาวุธ ทุ่มไกลของอาหาร
ทะลุช่องมาหาครับหลุดมาของทางซิปโควิชชิปมาให้จอดจ่อนี่ก็ตีเสมอได้ของทางมามุดเอ็ด สองสอง กลับคืนสู่เกมแล้วครับ
โอ้โหเหมาคนเดียวสองประตูเลยครับเกมนี้ โอ้ความพยายามของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนี่ โหมหนักตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยนะครับ
วิ่งอ้อมมาแล้วก็ทุ่มไกลเข้ามาลูกนี้โดนโมงเสร็จไม่ได้ก่อนบอลสองลุงรัดยิงโดนไม่ดีแต่ว่าโล่งๆได้ซัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ธงมาไหมไม่มีธงครับสิบคนของทรูแบงค็อกได้ประตูขึ้นนำจากมามูดเอด
โอ้โหแล้วก็เป็น
รุ่งรัตน์อีกทีหนึ่ง รุ่งรัตน์กระชากหนีแล้วเปิดขวาบอลพุ่งมาได้โคโดนบางบาแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์โดยมามูดนะครับโขกให้ทรูแบงค็อกออกนำไปแล้วครับ
โอ้เป็นช่วงเวลาที่ทรูแบงค็อกเนี่ยได้ครองบอลใส่สุโขทัยอยู่พักใหญ่นะครับแล้วก็หาช่องในการเล่นงานใส่เกมรับสุโขทัยจนได้นะครับ
ขึ้นมาครับ แล้วให้มามูด ยิงลูกนี้โอ้โห หักข้อยิงดื้อๆครับ มามูดเอด สามศูนย์ครับ บี ยู ออกนำ
โอ้แล้วกลายเป็นว่ามาได้ประตูเพิ่มเลยครับสำหรับทรูแบงค็อก
เปิดมาให้จังหวะนี้โมเซน โมเซนไหลมาสั้นๆลูกนี้แตะกลับมาอีกทีแล้วมาพุทธเอ็ดเลือกยิงเลยครับโอ้โห แม่ลูกนี้ถือว่าประสานงานกันยอดเยี่ยมครับแล้วตีเสมอได้ครับทรูแบงค็อกหนึ่งต่อหนึ่งครับ
บทจะมาของ True Bangkok ครับโอ้โหนี่
แล้วธีติพันธ์จะอ้อมให้อดิชเข้าในมาครับอดิชเงยหน้ามองแล้วหักมาช่องนี้เอาครับธีติพันธ์เข้าขวาแปรเลือกเสาไกลครับโอ้โหแล้วตัวซ้ำได้ยิงเป็น สองสอง ครับโอ้โห โอ้พอมีอดิชลงมานี่คนละเรื่องเลยนะครับเกมบุก บี ยู เนี่ย